แล้วต่อไปนี้ เขาจะมีแฟนใหม่หรือว่าอ๋อมแอ๋มนี่ชีวิตผู้วาวใหม่น้องอยากให้ทุกคนใจดีกับน้องนะอยากให้ใจดีกับแฟนใหม่ของกันและกัน หรือว่ามีอะไรแต่ตอนนี้น้องยังไม่มีน้องขอทำงานโฟกัสในส่วนของงานก่อนนะคะ และน้องจะไม่โหยหาความรัก เพราะว่า บทเรียนมีให้เห็นแล้ว มีความหักนะบอกไม่ไม่เต็มที่กับงานน้องอยากทำงานก่อน การมีแฟนอ่ะมันไม่เต็มที่กับ กับงานจริงๆน้องขอทำความฝันของน้องก่อนแล้ว เรื่องความรักเข้าใจนี่ณตอนนี้น้อง move on ได้แล้วถามว่าลืมได้ไหมหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่หนูลืมได้แล้ว ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะหนูสามารถมองได้แล้วก็แบบไม่คิดอะไรตอนนี้ในสายตาของหนูคือเขาคือพี่ชายที่แสนดีคนนึงแค่นั้นไม่คิดว่าเกินอะไรอีกแล้วนะคะ และหลายคนถามว่ามีโอกาสที่จะจะกลับมาไหมเขาก็ได้พูดชัดเจนแล้วนะวันนั้นเขาบอกว่าจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้หนูก็ยืนยันนะคะว่าหนูก็ไม่รอแล้วและหนูก็เดินหน้าต่อไปจะให้กลับมาเป็นแฟนกันอีกเหมือนเดิมมันไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่า มันมันได้ย่างไปไกลแล้ว เขาก็ได้เดินไปไกลแล้วต่างคนต่างหันหลังถอยคนละก้าวนะคะแยกย้ายกันไป แล้วถ้ากลับมาอีกก็เหลือแค่แค่ความว่าเอ้ยแบบความที่แบบหวังดีให้กันและกันความเป็นพี่น้องนะคะคำว่าพี่น้องอ่ะ ไม่มีทางที่จะเลิกกันนะคะ สำหรับ สำหรับน้องน้องก็จะทำผลงานของน้องออกมาดีให้ดีที่สุด แล้วก็ สำหรับตัวเขาเขาก็จะทำงานของเขาออกมาให้พี่ เอฟ ซี เป็นตัวของเขาดีที่สุด